ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้มีโอกาสมากับน้องเอ Crazy Biker
ทำไมพูดเบาอย่างเลย
Crazy Biker
ทำไมพูดเบาอย่างเลย
อยู่หน้าไมค์ไม่ต้องตะโกนก็ได้
อ๋อโอเค
อ่า
บ๊ายบาย
บายบาย <laughs> นี่เห็น เอ ที เค ของเรา เห็นไหมเนี่ย ส่วนใหญ่น้องเอเขาจะแบบเนี่ยอุปกรณ์เยอะมาก
ไม่ขนาดนั้น
สติกระดิ่งแมว คือแต่ละอย่างก็มีไม้กิมบงกิมบอลเดี๋ยวว่างๆพาไปเดิน สวัสดีน้าแมนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โยโยโย เดี๋ยวเราพาไปดู บรรยากาศรอบๆ
เอาวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมพินขาผมบอสพินโตน
ออกตัวให้เร็ว
เอาเอาขี่ธรรมดาให้ไม่ล้มไม่ไม่คว่ำก่อนดีกว่านะแมน
มันไม่คว่ำหรอก มันจะคว่ำก็คือถ้าคุณเลี้ยวแล้วคุณเทขวาเนี่ยเหมือนกัน หลุดเรือ
นี่แชมป์ประเทศไทย
high side high side
ดูขนาดทรงผมเขายัง
ดู
curve เป็นโค้งแบบพร้อมที่จะเข้าโค้งเจ็ตสกีได้ นี่เป็นคลื่นมาเลยนะเนี่ยดูทรงผมนะแมนเนี่ย
แชมป์ประเทศไทยตั้งเองเลยนะ
เออ
ตั้งเองเลย
อ๋อ
เฮ้ยแต่คุณขี่มานานแล้ว
เราสามารถนินทาได้
อ่าผมเชื่อผมเชื่อนะแมนได้
เห็นแล้วมันเปิด เออ
เฮ้ยหนีนะวันนี้เราขี่เจ็ตสกี
เออ ขอเปิดคลิปอีกทีนึงได้ไหม
ฮะ
ขอเปิดคลิปอีกที
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้ที่ที่เลยอย่างเงี้ย
ใครใครจะเห็น อ่ะเขาชวนไปกินข้าวแล้ว
นะเพราะว่านี่นี่นี่โอ้โหมาดู นี่ทุกคนดูเสื้อนะครับเขาแจกเสื้อด้วยโอ้โหเรายังไม่ใส่นะพี่ดอมขอแบบ
เขาบังคับให้หมุน เป็นเสื้อที่ไม่อุ้มน้ำอ่าต้องบอกงี้ กีฬากีฬาทางน้ำไง
อ่าโอเคนะครับก็ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน
ลำนี้ใหญ่นะครับต้องบอกว่าลำนี้ใหญ่
ลำนี้พันแปดร้อยซีซี
ตัวนี้เป็นเครื่องพันอ่าพันพันพันเท่าไหร่นะ พันห้าสิบครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ครับ เป็นสี่จังหวะ พันห้าสิบซีซีอ่าแต่ว่าวันนี้เราจะขี่ โอเคเดี๋ยวเชิญด้านนอกครับ
น่าสนุกน่าสนุก เราจะมีภาพผู้ชายแต่งตัว มาฝาก ทุกๆคนด้วยนะฮะ ผู้ชายแต่งตัวเอาเสร็จแล้วเหรอ ตัวเพิ่งถ่ายไม่ทันเลย ถอดไหมครับถอดไหม เรามาดูกันฮะถอดไหมถอดไหม ถอดไม่ถอดถอดไม่ถอด <laughs> บาสพิสโตสไปแล้วไปเปลี่ยนกางเกงในห้องน้ำ เนอะเออ เฮ้ยถามจริง เองยังอยากเห็นอีก อ่ะแล้วก็เล็กๆน้อยๆก็เอานะ
แล้วเนี่ยครับมันจะไปได้นะครับเราจะยืนได้ เพราะฉะนั้นใจต้องกล้านะฮะกล้าที่จะใช้คันเร่ง
เรือพอมีความเร็วนะฮะคือผมปกติก็ช่วยอยู่แล้วก็ได้อยู่ฮะ <laughs> เรื่องเร็วเนี่ยไม่ยาก
ทุ่นขาวเข้าขวานะครับทุ่นซ้าย อ่าทุ่นแดงเข้าซ้ายนะครับ
ทุ่นแดงเลี้ยวซ้ายทุ่นขาวเลี้ยวขวา
คนนั้นเป็นแล้วครับพี่แชมป์เป็นแล้วครับ ตรงนี้เป็นแล้วแน่นอนครับ
นี่ <laughs> เดี๋ยวพาพามาชมคนภาคหน่อยฮะ
สังเกตนะครับเวลา
นี่ มาเปลี่ยนคนละมาเปลี่ยน
เวลาเรือไม่ได้ใช้คันเร่งนะครับเรือจะจมไปในน้ำนะครับมันจะกินน้ำเยอะนะครับ
มาเปลี่ยนคนละ
แต่ถ้าเกิดว่าเรือมีความเร็วมีการใช้คันเร่งนะฮะเรือจะลอยขึ้นเหนือน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คันเร่งสำคัญนะครับแล้วก็การ balance ตัวนะครับสำหรับการขับซุปเปอร์เจ็ตนะครับ อ่ะ คนที่สองใครครับ มาแล้ว
ยังไงพี่เจมไปแล้ว
โอ้คุณต้ามั่นใจมากครับ มั่นใจไหมครับ ไม่เลยครับไม่เลยครับเอาหมวกไหมครับหมวก
ยังยังไม่ช่วยเพื่อน
เป็นไงฮะสนุกไหม
เต็ม แต่ แต่สตาร์ทไม่ติด
หัวเทียนบอร์ด ได้ครับ
เอาแล้วคันโน้นทำไมดับอ่ะ
ตอนนี้เหลือ
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้ว
โอเคสตาร์ทติด อันนี้ Super Jet ที่เราขี่นะครับเนี่ย
อันนี้อันนี้คือ Super Jet อันนั้นคือ Wave Runner
Wave Runner ใช่ครับ สามารถล้มได้ทุกโค้ง